Ladies and gentlemen, are you ready? Let's get it down!
เอาละครับก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้มีกับผมปัชแนลกันอีกแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Team Fortress นะครับ ก็พูดถึงเรื่อง MyC ก่อนนะครับ MyC ครั้งที่สองผมเพิ่งจะอัดไปเมื่อกี้ แล้วก็เพิ่งจะลบไปเมื่อกี้ ใช่ไหมหมู
หาที่สอง
อีหมู อีหมูล็อกเกอร์ขอโคตรเสียใจเลย ตอนแรกผมจะคลิก
เสียใจแต่โกรธ
รี rename ใช่ไหมผมจะคลิก rename เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นชื่อเป็น MyC ผมเผลอไปคลิก delete ผมจะกู้คืนจากถังขยะ ผมก็เผลอไปกด ลบปุลบ
เออ
ลบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ถังขยะ
เขาเริ่มกันแล้วฝาลูก
หมูทีมนะ
ฝา
ห่าตายแน่หมู
<laughs> เราไม่เป็นไร
ฮ่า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 ปาปาเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกับเราแน่นอนครับ
ข้าข้าข้าเทพนะเว้ย
เกียร์แน่นอนนะผมเกียร์นะ
ข้าเซียนกว่า
น่าเสียกว่า
เฮ้ย spy ไม่มาตอนไหนแวะ
<laughs> ผมน่ะ
หมูเล่น spy เหรอ ไม่ใช่เลยผมไม่ได้เล่น spy
โอ้ งูไม่ชี้นะจ๊ะ ไปดักเลยไปดู
มาเหอะ จะมาหนักจะมาดักบ้านหน้าบ้านข้าก็ได้เว้ย
ไม่เอา
เฮ้ย ไอ้ข้าโคตรเกลียด spy อ่ะ ฟ้าก็ผ่าจ้า เดี๋ยวบอกแอดจริงกัน ปิดระบบฟ้าผ่าเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นบ้านคุณบึ้ม
ทีมแดงใช่ไหมปัก
อะไร
โอ้เขาอยากอยู่ทีม ทีมทีมน้ำเงินมานานแล้ว นี่แหละของถนัดนะครับ
โอ้ย spy เอ้ย
ปักเป็นสายอะไร
สายโซเดอร์
อะไรนะ
โซเดอร์ รู้จักว่าโซเดอร์
โดนแน่ <laughs> จัดการมัน ฆ่ามัน เฮ้ยสวัสดีครับปักเป็นแนว
ลูกก่อลูกก่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ลูกก่อ
แหมเล่นสายแบบเดียว
เฮ้ย ไอ้โม จะเล่นอย่างนี้เหรอ
เอามา เออแหละผลก็ตัดสีสีฟ้าแล้วเอือ
เป็นไง ไอหมูล็อกเกอร์ถึงก็ดับเลยครับ
พี่ อะไรวะ
หมู
นี่สายอะไรนะพัก
ฮะ
นี่เขาเรียกว่าสายอะไรนะ
โซเดอร์
อะไรนะ
โซเดอร์
อะไรนะ
โซเดอร์เขาเล่น Team Fortress ไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
หรอ ไม่เคยจริงดิ เฮ้ยมี Steam ได้ไงเนี่ยไม่เล่น Team Fortress โอ้โห
แล้วลบไปแล้ว
แล้วเคย
เกิดมาแล้วลบ
เอา หมดเวลา
หมดเวลาอยู่ยัง
เล่นต่อเล่นต่อ
ต่อต่อ
ทีมละหมูทีมละ
แดง
ใครน้ำเงิน
อุ้ยไม่ยอมอ่ะออกไปเลย
เขาเริ่มเล่นละ
แดงเยอะอ่ะ ไม่ยอมอ่ะ เข้าไป โอเคน้ำเงิน ทีมเดียวกันแล้วนะ
เออ หมูนี่บอกสิหมูขึ้นตรงไหน
มาดิมานี่ มานี่ดิที่สปาว นี่นี่นี่มามามา พยายามขึ้นให้ได้กันนะ เพราะปกติสายนี้มันจะบินยากใช่ปะล่ะ อุ้ย <laughs> เอาไว้เอาไว้
เออ
ผิดพลาดนิดหน่อย นี่กดชิปนี่ดูนะดูวิธีการกดชิป แล้วเดินไปที่สุด กดเอาชิปออก แล้วก็โดดวิ่ง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ยฟ้ายังมาเอาใหม่ใหม่มันตาย รู้ว่าปักคิดจะทำอะไร พลาดเลย อุ้ยขึ้นไม่ได้พยายาม มา เออนั่นแหละนั่นแหละพยายาม ตายซะเถอะ ตายซะเถอะ
ขึ้นไม่ได้คีว่ะ ไอ้หมู เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อะไร มาครับ สนุกไหมครับ
หมูซีพีดีซีพีดีซีพี
ไม่ได้
ตลกสลกไหม
สนุก วัดกายแล้วมันหัดใจไง เนี่ยเนี่ย เวลาเราเล่นสายเนี้ยเราจะเล่นอย่างเงี้ยตลอดต้องไปดักตรงนู้น เร็วพยายามขึ้นมา
ไม่ใช่ขึ้นไม่ทันหรอก
ขึ้นได้ดีกดชิปอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเออได้ได้
ขนาดไม่ได้กดชิปเลยเนี่ย
อุ้ยเขาจะลงมาทำไมเนี่ย โอ้ยลงไม่ได้พาช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ ต้องกระโดดด้วยนะโอเค ก่อนที่จะขึ้น นั่นแหละ
หมดเวลา อะไรอ่ะ เล่นต่อเล่นต่อ หมูทีมไหน
สีฟ้า พยายามเข้าให้ได้เลยสีฟ้า
จะเข้าสีฟ้า สีแดง เข้าทีไรก็สีแดง สีแดงทุกรอบ
สายนี้เล่นแล้วสนุก แกล้งเพื่อนได้ด้วย
สีฟ้าล่ะ
อืมสีฟ้า พอพอขึ้นมาได้แล้วมันจะมีสูตรให้กระโดดด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ทำตามสูตรจะโดดไม่ได้ เสียใจ เคยลองแล้ว
เขาไม่ได้กดชิปเลย
ก็ทำได้เหมือนกัน ตอนนั้นเราก็ไม่ได้กดคลิปก็ทำได้ มีคนวิ่งแบบเราเปล่าเราทำอะ
เฮ้ย
แล้วกัน คุณครับรีบลง
หมูเขาขึ้นไม่ได้ทักทีว่ะ เขาอยากให้โอลิมเปียมีนัดเยอะๆว่ะ
เอ็มพีหก
ขึ้นขึ้นอะไรแล้ว
เล่น เลย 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 เอาไปทิ้งเลยเหรอ
หมูยิงไม่โดนเลยสักตัว
พี่ กา ขึ้นมา ขึ้นมา
จะหมดเวลาอีกแล้ว
จริงอ่ะ
เออ ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ
ไม่รู้อ่ะเจ็ดนาทีเอง สายเลเซอร์ก็ดีเลยแกล้งแกล้งคนอื่นได้ด้วย แต่มันต้องตรงๆคนอ่ะ ตายครับสมหน้า โอ้ย
หมดเวลาบอกแล้วไม่เชื่อ จบคลิปก่อนวะ
จบคลิปเลย
นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ